ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง กะขอแสดงความยินดีเนาะค่ะ แนวทางขนมไทยงวดนี้กะเข้าเต็มๆ เนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลขนมไทยกะเข้าเต็มๆ เนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ได้กะแสดงความดีใจนำเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ได้แล้ว ร่วมทำบุญมามื้อนี้กะอนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะ งวดหน้ากะขอให้แตกสามโตตรงเนาะค่ะ ให้ได้สามโตเนาะค่ะ งวดหน้ามันจั่งสิพอกินพอใช้เนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่บ่ได้ทำบุญกะบ่ว่ากันเนาะค่ะ เพราะว่าคนเฮาจะบังคับให้ไผมาทำบุญกับเฮากะเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ แล้วกะอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ผู้ใดที่ทักเข้ามาว่าบ่เห็นตัวเลขโชคลาภกะคงสิเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ ย้อนไปเบิ่งในคลิปก่อนเนาะค่ะ เพราะว่ากะขี้คร้านเว้าละเนาะค่ะพี่น้อง ย้อนไปเบิ่งในคลิปก่อนเนาะค่ะ ว่าเจี๊ยบให้บ่ 645 546 649 แล้วกะ 945 อะไรอะ มันมีบ่ 46 49 45 แล้วกะเลขจุดธูปไหว้เนาะค่ะ มื้อหวยออกกะจะเป็น 46 49 เนาะค่ะพี่น้อง ตัวเลขกะตรงกันเนาะค่ะพี่น้อง บ่ถืกแต่เสาไฟฟ้าแค่นั้นล่ะ เอา เว้าตรงๆ งวดนี้ ผู้ใดที่ติดตามข้อยอะ ได้ทุกคนค่ะ นอกจากบ่ซื้อแค่นั้นล่ะ อย่าสิใช้คำว่าบ่เห็นค่ะ ย้ำให้ทุกคลิป เขียนให้อยู่สี่ห้าคลิป เขียนตัวเลขให้นะ ถ้าบ่มี 546 หรือว่าบ่มี 46 อะ จั่งมาว่าข้อย ไปเบิ่งก่อน ตัวเลขข้อยให้ตัวเดียวค่ะ ช็อตเดียว ตัวเดียว บ่มีตัวอื่นเนาะค่ะ ให้ตัวใดก็คือตัวนั้น บ่มีมาเพิ่มเป็น 20 30 50 คือเขาดอก ไปย้อนเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ก่อนที่จะทักมาแล้วเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ ทักมาทำบุญก็อนุโมทนาบุญค่ะ ทักมาเว้าแบบหมาบ่แดกกะสุดแต่เวรกรรมเจ้าโลด แค่นั้นล่ะ ก็บอกหลายครั้งเนาะค่ะ ก่อนที่จะให้แนวทางเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นตัวเลขบุญบารมีข้อย ข้อยก็บอกหลายเทื่อแล้ว ข้อยให้ได้ ถ้าผู้ใดทำบุญสร้างบารมีซอยข้อย ข้อยให้ได้ ความเชื่อความศรัทธาไผมัน สิ่งที่ข้อยเว้าไป ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ มันเป็นตัวเลขที่ข้อยทำบุญสร้างบารมี ผู้ใดที่ติดตามข้อยอีหลีย่อมรู้ดีว่าข้อยบ่เคยนอนอยู่เฮือน ทุกมื้อเนาะค่ะ ข้อยเดินทางเดินสายทำบุญเนาะค่ะ ตามวัดต่างๆ เพื่อที่จะสะสมแต้มบุญเนาะค่ะ เพื่อที่จะไปแลกเป็นตัวเลขโชคลาภ หรือว่าสร้างบุญบารมีให้เจ้าของ ถ้าเฮามีบุญบารมีเนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปขอเลขกับผู้ใดดอก หยิบตัวใดมันก็ออก จุดธูปตัวใดมันก็เข้า สองตัวสามตัวก็อยู่ที่วาระบุญของเฮาเนาะค่ะ ทำบุญก็อย่าลืมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาของเฮา เทวดาอารักษ์ที่เพิ่นคอยรักสมรักษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่เพิ่นคอยประทานโชคลาภให้ ก็อย่าลืมบุญคุณของเพิ่น อย่าลืมความเมตตาของเพิ่นที่เพิ่นให้เนาะค่ะ คนเฮาย่อม ผู้ใดที่ฮู้จักบุญ ขออภัยเด้อพี่น้อง ลงคำ ผู้ใดที่ฮู้จักบุญคุณผู้อื่นเนาะค่ะพี่น้อง มันเจริญอยู่แล้วล่ะ เขาก็ซ่อยเหลือตลอด บ่เคยขาดอยู่แล้ว ผู้ใดฮู้จักบุญคุณคน ผู้ใดที่บ่ฮู้จักบุญคุณคน ต่อให้เฮาให้หวยมันถืก 10 20 งวด มันก็บ่ฮู้จักบุญคุณดอก แค่นั้นล่ะ บ่อยากเว้าอิหยังมากมายเนาะค่ะพี่น้อง บ่ถืกแต่เสาไฟฟ้า กับกกไม้ กับคนบ่ซื้อแค่นั้นล่ะ เลขข้อย ปีนี้ย้ำเนาะค่ะ ปีนี้หลุดแค่สองงวด ปีที่แล้วทั้งปีหลุดสองงวด ปีนี้ก็เพิ่งหลุดสองงวดเนาะค่ะ สำหรับแนวทางขนมไทย หรือว่า ทรบ. รัฐบาลนั่นล่ะ วันที่ 1 ตุลาเนาะค่ะ ผู้ใดที่ร่วมทำบุญมาก็โชคดีค่ะ แนวทางเดี๋ยวส่งให้ ผู้ใดที่บ่ทำบุญก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ งวดใดให้ฟรีๆ เดี๋ยวจะลงทางช่องทางออนไลน์ แต่ว่างวดต่อไปเนาะค่ะ ให้เฉพาะคนที่ทำบุญ งวดต่อไป งวดที่จะถึงวันที่ 1 ให้เฉพาะคนที่ทำบุญ แล้วก็จะเซาให้หวยเลยเนาะค่ะพี่น้อง พัก บ่แม่นเซาแม่นล่ะ พักระยะยาวแบบบ่มีกำหนดเนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่วาระโอกาส แล้วแต่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆ ที่ข้อยไปทำบุญ ถ้าเพิ่นอยากสร้างบุญสร้างบารมี เดี๋ยวข้อยก็บอกกล่าว เดี๋ยวข้อยก็ให้เอง งวดเมื่อกี้มีคนร่วมบุญมาอยู่สามท่าน ก็อนุโมทนาสาธุเนาะค่ะพี่น้อง ถืกเป็นพันเป็นหมื่น มีเฮ็ดอยู่สามคนนั่นล่ะ ก็ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภ สามท่านที่ร่วมทำบุญมามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง ยายศรีคิดว่าฟังเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามคนชื่อเจี๊ยบอีหลี เงินสำหรับคนชื่อเจี๊ยบมันบ่ได้สำคัญค่ะ ได้ลุ้นคู่มื้อ บ่ได้ลุ้นเฉพาะวันที่ 16 กับวันที่ 1 ได้ลุ้นคู่มื้อ มีโชคลาภทุกมื้ออยู่แล้วบางคน ยิ่งคนทำบุญคู่มื้อยิ่งมีโชคมีลาภแทบทุกวัน มันมีบ่ 7 มื้อ คนถืกเลข 7 มื้อ ผู้ใดฮู้จักคนผู้นี้แสดงว่าเขามีบุญบารมีหลาย เขาให้ได้ แต่เขาอาจจะบ่ให้ มี 7 มื้อถืกเลข 7 มื้อ มันมีบ่คนบนโลกนี่ค่ะ มีบอกชื่อมาผู้หนึ่ง บอกได้สิให้เลย แนวทางงวดต่อไปนะ บางเทื่อข้อยเป็นคนธรรมดา ข้อยบ่แม่นแบบถือศีล คนถือศีล คนแบบขนาดนั้น แบบปฏิบัติขนาดนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยถือแค่ศีลห้า เป็นคนปกติ แต่เป็นคนที่มักทำบุญสร้างบารมี เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาต่อผู้อื่น ข้อยน่ะ ขี้สงสารคน งวดเมื่อกี้เพิ่นก็ให้มา อยากให้สร้างบุญสร้างบารมีซอยข้อย อย่าลืมว่าเนาะค่ะ ผู้ใดที่เว้าให้ข้อย อย่าลืมว่าข้อยบ่เคยขอเงินไปซื้อสิ่งของที่จะมาบวงสรวง ข้อยก็ใช้เงินตัวเองเนาะค่ะ ไหว้บวงสรวงเทื่อหนึ่งใช้เงินจักหมื่นจักบาท เจ้าคิดเอา ทำบุญแต่ละเทื่อใช้เงินเท่าใด ผู้ใดที่ติดตามข้อยย่อมรู้ดี เพราะฉะนั้นผู้ใดที่บ่รู้จักข้อยดีพอเนาะค่ะพี่น้อง ที่ทักมาว่า โอ๊ย ไม่เห็นนู่นนั่นนี่ แล้วออกมาพูดทีหลัง ว่าถูกนู่นนั่นนี่ คุณไปดูคลิปก่อนนะคะ คุณลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆ ก่อนนะคะ ให้ก่อน 10 กว่าวัน 13 14 วันนะ เพราะว่าผู้ที่เพิ่นร่วมทำบุญเพิ่นฮู้เนาะค่ะ ว่าข้อยอะ ถ้าถืกเลขมื้อนี้ มื้ออื่นข้อยไหว้แล้ว ข้อยทำบุญแล้ว อย่างตอนนี้ก็ถวายผ้าไตรเก้าชุดเก้าวัด ทำบุญเก้าวัด ตอนนี้เดินสายอยู่นี่ มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง ให้ครบเก้าวัดเนาะค่ะพี่น้อง ก็แค่นั้นล่ะค่ะ ก็มาบอกเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปนี้ก็จะพาทำบุญสร้างบารมีอย่างเดียว แนวทางทุกแนวทางก็งดก่อนเนาะค่ะ สะสมแต้มบุญ ถ้าเฮามีบุญแล้ว เดี๋ยวมันก็ถืกเองเนาะค่ะ เลข ผู้ใดเชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อก็แล้ว แต่คนชื่อเจี๊ยบหวังดีกับทุกคนค่ะ บ่มีพิษมีภัยกับไผดอก แต่ถ้าผู้อื่นสิมีพิษมีภัยกับข้อย ข้อยก็บ่ย้าน เพราะว่าข้อยเชื่อในบุญบารมีที่ข้อยเฮ็ดคู่มื้อคู่มื้อเนี่ย น้อยที่จะบ่เข้าวัดทำบุญ นอกจากข้อยป่วย ข้อยไข้ ข้อยใกล้สิตาย เอ้ย ใกล้สิตุยอะ ข้อยจั่งสิบ่เข้าวัด คนชื่อเจี๊ยบผู้ใดที่ติดตามอีหลี ที่ข้อยมีโชคมีลาภเพราะว่าข้อยทำบุญ ทำบุญอีหลี คนมีบุญบารมีเด้ มันจั่งถืกเลข คนบ่มีบุญบ่ถืกเด้เลขนะ สิบอกไว้ ซื้อให้ตายเบิดเป็นแสนหลายแสนหลายล้านมันก็บ่ถืกเลขนะ ถ้าคนบ่มีบุญ ถ้าคนมีบุญน่ะบ่ ถืกแม่มันคู่มื้อจักหวยอิหยังล่ะ ถ้าคนมีบุญน่ะ ได้โชคลาภมันคู่มื้อล่ะ จักหวยอิหยังล่ะ กะตามนั้นเนาะค่ะพี่น้อง กะมาบอกกล่าวพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องว่าต่อไปนี้นับจากงวดที่จะถึงนี้ ก็จะให้เฉพาะคนที่ทำบุญแล้วก็หยุดให้พักหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าจะเดินสายทำบุญสร้างบารมี เฮากะมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีไผทำบุญแล้วอนุโมทนาให้เฮาดอก ถ้าผู้ใดทำบุญแล้วอนุโมทนาให้เฮา เฮาก็รีบอนุโมทนาสาธุบุญเอานำเพิ่น เฮาก็ได้บุญนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง อิหยังก็บ่สู้บุญดอกค่ะ ทำบุญกันก่อนเนาะค่ะ แนวทางเอาไว้ทีหลังเนาะค่ะ กะมาบอกกล่าวเนาะค่ะ สิได้บ่ต้องแบบถามหาว่าเป็นหยังงวดวันที่ 1 ตุลาคือบ่ให้เนาะค่ะ กะพักให้หวยเนาะค่ะ เพราะว่าเนื่องด้วยการให้หวยไปยุ่ง ผู้ใดจะเชื่อบ่เชื่อกะแล้วแต่เนาะค่ะ กะฝากเม้นไว้ใต้คลิปเนาะค่ะพี่น้อง การให้หวยก็เหมือนไปยุ่งกรรมผู้อื่นเนาะค่ะ ใช้บุญบารมีตัวเองก็เหมือนไปยุ่งกรรมผู้อื่นเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีเจ้ากรรมนายเวรผู้ใดอยากให้มีอยู่มีกินเนาะค่ะ การให้หวยถ้าเจ้ามีอยู่มีกิน ข้อยก็เหมือนไปยุ่งกรรมของเจ้า ความเชื่อของข้อยเนาะ ผู้ใดบ่เชื่อก็แล้ว ช่วงนี้ก็งวดใดที่ให้หนักๆ เข้าเน้นๆ ก็ป่วยก็ไข้ ข้อยก็เจ็บก็ป่วยผู้เดียว ก็ขอความเมตตาให้ข้อยเนาะค่ะพี่น้อง ว่าการให้หวยมันก็บ่ดีเนาะค่ะ บางคนที่เขาปฏิบัติ คนที่เขาแบบนั่งจนเห็นตัวเลขน่ะ เขาให้ได้ เขาให้ได้ค่ะ แต่ว่าต้องทำบุญเนาะค่ะ ทำบุญสร้างบารมีซ่อยเขา คนเฮามือผู้ให้ย่อมสูงกว่ามือผู้รับเสมอ คนที่มีจิตเมตตาให้ผู้อื่นไปไสเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นก็เล็งเห็นแนมเห็น ถึงมนุษย์ปกติคือเฮาๆ สิแนมบ่เห็น แต่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะท่านปู่พญานาคราชทุกสถานที่ที่เพิ่นคอยรักสมรักษาเนาะค่ะ ตามวัดวาอารามทุกตระกูลเนาะค่ะ พญานาคทุกพระองค์ทุกตระกูลที่เพิ่นรักสมรักษา ตามวัดวาอารามเพิ่นแนมเห็น ข้อยลูกหลานสายญาณพญานาคราช ลูกหลานปู่องค์ดำพญานาคราช ตระกูลกัณหาโคตมะเนาะค่ะ คนชื่อเจี๊ยบเนาะค่ะ ย่อมรู้ดีผู้ใดที่เป็นลูกหลานสายญาณพญานาคราช โดยเฉพาะตระกูลกัณหาโคตมะนาคสีดำ ดีดีใจหาย ถ้าร้ายยิ่งกว่าอสรพิษเนาะค่ะพี่น้อง สิบอกไว้ ดีดีใจหายเด้อ ผู้ใดที่อยู่ตระกูลสีดำ ผู้ใดที่นับถือตระกูลสีดำ นาคดำนี่ ตระกูลกัณหาโคตมะคือนาคเฝ้าทรัพย์ บ่อึดทรัพย์สมบัติเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่อยู่ในตระกูลนี่ บ่มีคำว่าอดอยาก ถึงสิบ่ร่ำรวยคือผู้อื่น มีเงินเก็บเป็นพันล้าน หมื่นล้าน แต่หลักล้านน่ะ <laughs> มีอยู่แล้วค่ะ โอ้ย ขออภัยเด้อ คันคอ ป่วย ตากฝน เมื่อวาน ไหว้ ผู้ใดที่อยู่ตระกูลกัณหาโคตมะ นาคแห่งสมบัติ บ่รวย บ่จน พอมีพอกินเนาะค่ะพี่น้อง คนเฮาอยู่อย่างสมถะเนาะค่ะพี่น้อง อยู่อย่างพอเพียง บ่ต้องไปตะเกียกตะกาย ใช้ชีวิตให้มันหรูหราหมาเห่าเนาะค่ะพี่น้อง มันสิเจ็บโต อยู่แบบผ้าขี้ริ้วห่อทองเนาะค่ะ คนเฮาให้อยู่แบบผ้าขี้ริ้วห่อทองเนาะค่ะพี่น้อง มันจะปลอดภัยเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับโตเฮาเองเนาะค่ะ ใดๆก็ตามแต่ ผู้ใดที่จะซื้อหวยใดๆก็ตามแต่ ก็ขอให้มีโชคมีลาภ แต่สำหรับโตข้อยขอพักให้แนวทางเนาะค่ะพี่น้อง นับแต่มื้อนี้เป็นต้นไปขอพักให้แนวทางเนาะค่ะ เดินสายทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะ สุดแล้วแต่บุญสัมพันธ์เด้อ ผู้ใดที่จะได้โชคลาภก็สุดแล้วแต่บุญสัมพันธ์ เพราะว่าช่วงนี้ก็สิ้นเดือนก็งานกระทงกฐินเนาะค่ะพี่น้อง ก็ใส่ซองหลายเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยก็ขออนุญาตเดินสายทำบุญก่อนเนาะค่ะพี่น้อง งวดหน้าก็โชคดีเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ แต่ว่าเจี๊ยบบ่ได้ให้ละเด้อค่ะ บ่ต้องทักมาเนาะค่ะพี่น้อง ก็เว้าเสมอเนาะค่ะ ผู้ใดได้โชคลาภไปอย่าลืมทำบุญสร้างบารมี เฮ็ดบ่เฮ็ดก็สุดแล้วแต่พี่น้องจะพิจารณา แต่ต่อไปนี้ช่องก็แล้วแต่เจี๊ยบ บ่มีให้หวยแนวทางอิหยังใดๆทั้งสิ้นเนาะค่ะ พาทำบุญสร้างบารมี แล้วก็เบิ่งความสวยงามตามวัดวาอาราม แล้วก็มาอนุโมทนาสาธุบุญนำกันเนาะค่ะ เพราะว่าข้อยเต็มใจให้ค่ะพี่น้อง เต็มใจให้อีหลี ข้อยสร้างบุญบารมีอยู่ไส ข้อยก็ตั้งจิตอธิษฐานให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เพิ่นเคยร่วมทำบุญสร้างบารมี ผู้ใดที่ผ่านมาเห็นคลิปข้อย ข้อยก็อนุโมทนาสาธุบุญให้ เฮาก็อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเดินสายทำบุญกันตามปกติค่ะพี่น้อง เพียงแค่ว่ามาบอกกล่าวพี่น้องว่าบ่ได้ให้แนวทางเนาะค่ะ นับจากมื้อนี้เป็นต้นไปเนาะค่ะพี่น้อง โชคดีร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะ เดี๋ยววันอาทิตย์เนาะค่ะ เจอกันได้เนาะค่ะ วัดเขาโบสถ์เนาะค่ะ ผู้ใดที่จะไปทำบุญเนาะค่ะ ก็ไปเจอกันได้ ก็บ่ได้ให้ทางออนไลน์เนาะค่ะ ผู้ใดอยากได้อีหลีก็เดินทางมาหาข้อยเอาเนาะค่ะ ข้อยอยู่จังหวัดชลบุรี ก็ตามวัดวาอารามที่จะพบเจอข้อยก็มาทักขอแนวทางโชคลาภได้ แต่บ่ได้ให้ทางออนไลน์เนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่บุญสัมพันธ์ค่ะ มาเจอกันก็ให้เนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้เจอกันก็บ่ได้ให้ ให้ได้เฉพาะคำว่าอนุโมทนาสาธุบุญค่ะพี่น้อง สาธุค่ะ